การแสดงควงปืนของคาวบอยนะครับ ในสมัยอดีตนะครับวีรชนเราใช้การสู้รบด้วยดาบด้วยแม่ไม้มวยไทยนะครับ แต่ส่วนในปัจจุบันนี้นะครับจะเห็นว่า ในวิถีชีวิตของคาวบอยตะวันตกนะครับ มีอาวุธที่สำคัญก็คือปืนพกสั้น และสิ่งที่จะใช้อีกส่วนหนึ่งก็คือบ่วงบาศนะครับ นี่เป็นการแสดงประกอบเสียงเพลงนะครับเป็นการ แสดงการใช้บ่วงบาศซึ่งปกติแล้วเนี่ยนะครับจะใช้ในการคล้องปศุสัตว์ในฟาร์มแต่ก็ประยุกต์เป็นการแสดงที่ให้ได้เห็นความสามารถของคาวบอยนะครับเป็นการประกอบการแสดงแบบมีเสียงเพลงประกอบในการแสดงไปด้วยนะครับ จากการแสดงการควงปืนสั้นนะครับก็จะเป็นการแสดงบ่วงบาศแล้วต่อด้วย การแสดงการฟาดแส้นะครับ แส้ถ้ามีวิธีการฟาดที่ถูกต้องของบรรดาวิถีคาวบอยแล้วเนี่ยครับจะเกิดเสียงดังนะครับตอนนี้ก็จะเป็นประโยชน์ต่อการที่จะส่งสัญญาณในการต้อนปศุสัตว์นะครับให้เขาได้เกิดความกลัวนะครับก็จะดังเหมือนเสียงปืนเสียงอาวุธนะครับแต่จริงๆแล้วเป็นเสียงจากการฟาดแส้แล้วก่อให้เกิดเสียงดังนะครับ ครับวันนี้ก็เป็นการแสดงให้เราได้ เห็นถึงการแสดงในชุดนี้นะครับของคาวบอยจากจังหวัดสระบุรีนะครับ